ฮัลโหล ตอนนี้อิงอยู่ที่สวนนกชัยนาทค่ะ เป็นที่ที่อยากมามานานแล้ว แล้วก็เท่าที่จำความได้ก็คิดว่าไม่เคยมา เพราะฉะนั้นเราจะถือว่านี่คือครั้งแรกของอิงที่สวนนกชัยนาท ที่นี่มีอะไรให้เราเล่นบ้าง ไปดูกันค่ะ เป็ด เจ้าเป็ดสวยมากเลยนะ ขาวโบ๊ะ นกกาหัง นกซาซูแหละ ใหญ่มาก นกกระเรียน เต็มเลย คาโซวารี ใหญ่ เหยี่ยวดำ นกทูราโก้ ไม่เคยเห็น ไก่ฟ้ากับไก่ป๊อกค่ะ สนั่น สนั่นมาก คือแบบเป็นวิวัฒนาการจากเทอราโนดอนหรือเปล่า คือดูปาก นกตะกราม คุณดูนะคะ เขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังรบกวนสัตว์ ดิฉันว่าสัตว์อะค่ะ เสียงดังกว่า จิ้วจิ้วจิ้ว พ่อก็เพิ่งหาทำเอาเลิฟเบิร์ดมาเลี้ยงที่บ้าน2ตัว3ตัว ถ้ามาเจอตู้นี้น่าจะชอบนะคะ นกยูง นกยูงขาว อ๋อ ดิฉันไม่ตื่นเต้นกับนกยูงหรอก เพราะว่าดิฉันไปเจอซุปเปอร์นกยูงที่สวนนกยูงสามพรานมาแล้ว คือก่อนหน้านี้เราแบบมีประสบการณ์ความรู้เรื่องนกอะมาจากสวนปาล์มฟาร์มนกแล้วไง ก็เลยแบบ เฮ้ย พอจะแบบคุ้นเคยชื่ออยู่บ้าง ไม่ประหลาดมากค่ะ นกกระรางหัวงอกค่ะ หัวขาว คิดว่ากรงนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นแบบนกแก้วกับนกหงส์หยก และคิดว่ากรงนี้ถ้าไม่ผิดพลาด นี่แหละ ตัวนี้แหละที่จิกที่จอง ทำเขาทำไม นกแก้วมาคอ เยอะมาก cockatiel เอาอีกแล้วนิกกี้ นกชาปีไหนของนิกกี้ พี่หาตัวก่อน อันนี้เหรอ นกชาปีไหน ทำไมไม่คุ้น แต่ใกล้เคียงสุดแล้วนะคะ เวลาเห็นนกชาปีไหน ต้องนึกถึงนิกตลอดนะคะ เพราะว่า <laughs> มีประสบการณ์ร่วมกันครั้งแรกที่สวนสัตว์อุบล กับนกชาปีไหน เฮ้ย นกยูงตัดหน้า ดูดิ เต็มเลยอะ นางจีบกันอยู่ด้วยอะดิฉันไม่กล้าเดินไปรบกวนอะ นกนี้ยืนขาเดียวอยู่ค่ะ เออ เท่ ตัวนี้เฟี้ยวมาก นกอะไรอ่ะ รู้เยอะมากค่ะ นกอะไรนะ นางชื่อนกช้อนหอยขาวค่ะ เพราะว่าปากแบบเอาไว้แกะหอยอะเนาะ ไม่รู้เขาจะแสดงงงๆ หรือเราเดินหลงเองตามสไตล์ ลุยเข้ามาในหญ้า เขาอุตส่าห์บอกให้เดินตรงทางเท้า โอ้ยรู้ทางค่ะ มั่วแล้วค่ะ ตอนนี้ ไก่ฟ้า yellow ค่ะ สวย นกกระเรียนไทย หน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะ นกพิราบหงอนวิกตอเรียค่ะ ดูหน้าชีสิ อือหือ ก็คือ ตอนขับรถมานะคะ มันก็ค่อนข้างไกลจากกรุงเทพเนาะ แล้วมันก็มีป้ายเขียนว่ามาเที่ยวชัยนาทห้ามพลาดสวนนก แต่อิงอะ เพราะอยากมาสวนนกเลยต้องมาชัยนาทค่ะ ที่นี่สวนนกชัยนาท ไปค่ะ ไปค่ะ เรารอ รถไฟฟ้าที่จะพาทัวร์รอบๆ แต่ อีกครึ่งชั่วโมงก็เลยจะเข้ามาดูในอควาเรียมของเขาซะหน่อยค่ะ ไป โอ้ตู้ใหญ่ ตู้ใหญ่ๆ ทุกที่ก็ต้องควรจะมีตู้ใหญ่ๆแบบนี้ไว้เป็น signature นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ
ไปดูปลากับป๊าก่อนดิแล้วไปดูปลากับป๊าก่อนแล้ว ปลาตัวใหญ่เห็นปะ
คิดว่าเพราะว่าเป็นตู้ปลาน้ำจืดมันก็เลยแบบ เขียวเขียวหรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ เข้าใจถูกไหมคะ เนี่ย ปลาสวายปลากระโฮปลาบึกอย่างเงี้ยน้ำจืดชัดๆอ่ะ โอ้อุโมงค์ ตู้นี้มีแต่ตัวใหญ่ๆ เยอะมากค่ะ เยอะมาก ตู้ที่เขาจัดแสดงก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็น่ารักดีนะคะ โอ้ปลา ปลาเสือพ่นน้ำ ใหญ่ปลาเขาดำโอ้ใหญ่ สงสารแต่แม่ปลาบูค่ะ ปลาบูทอง ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มีตู้ปลาพอให้ตื่นเต้นได้แต่ว่านี่แหละ เห็นเขาบอกมีอุโมงค์ปลา ขอเดินไปดูหน่อย
ไปแล้วพี่ไปแล้ว ไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว
ที่นี่เป็นที่แห่งการควรเข้ามาอย่างมากๆค่ะ เพราะข้างนอกร้อน และที่นี่ก็คือเย็นมีแอร์ ระหว่างที่รอรถรางก็มาอยู่ห้องแอร์กันได้ค่ะ เย่ สวนนกชัยนาทมีอควาเรียม ดูนกดูปลาวนๆไป <laughs> นี่ ไปไหน ก็คือมีลานกิจกรรม แบบนี้ สามารถเข้าไปถ่ายรูปกับนกจำลองได้ เขาบอกว่าชื่อสวนหุ่นฟางนกค่ะ ตอนนี้ร้อนมาก ตอนนี้ร้อน รถรางยังไม่มาฉันจะเดินเองแล้วนะ ฉันจะเดินไหวไหมนะ <laughs> เหมือนเขากำลังสร้างสวนน้ำอวกาศค่ะ หรือยังไงเนี่ย คืออิงคิดว่า ที่เนี่ยน่าจะเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวหลัก เป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่หรือสวนใดๆอะไรอย่างเงี้ยที่คนชัยนาทจะมาเที่ยวกัน เพราะฉะนั้นก็เลยแบบสร้างทุกอย่างที่เด็กๆอะค่ะ จะมีส่วนร่วมได้ก็เลยมีสวนน้ำด้วยประมาณนั้น พิพิธภัณฑ์ไข่นก ไปดูซะหน่อย ไข่นกจิ๋วจิ๋ว นี่ก็คือใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง โอ้โห เป็นพิพิธภัณฑ์รวบรวมไข่นะคะ ก็มีทั้งจำลอง แล้วก็ไข่เปลือกไข่ของจริงประมาณนั้น แต่แบบ สีสันตื่นตาตื่นใจมาก <laughs> ก็คือพิพิธภัณฑ์ไข่นกจริงๆ ทำไมมันจิ๋วจังเลยอ่ะเธอ อื้อหือ ไข่นกเรเวน ดูสิ มีสีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ตะมุตะมิ โอ้โห ดูสิ สีฟงสีฟ้า สีชมสีเขียว สวยเกิน ไข่นกฮัมมิ่งเบิร์ด ก็คือนกก็เล็ก ไข่ก็เล็ก เล็กเล็กจิ้วจิ้วจิ้ว น่ารัก พิพิธภัณฑ์ไข่นก มีไข่แบบจุ้งจุ้งจริงๆ แล้วก็มีแอร์ค่ะ เย็นมาก <laughs> อ่ะ ไปต่อค่ะ ดิฉันควรรอรถไหมอ่ะ <laughs> แต่มาครึ่งทางแล้วมั้งเนี่ย อ่ะไป อีกัวน่า หลายตัวด้วย ขอไปหน่อยนะ <laughs> ด้านบนนะคะเป็นวิหารหลวงปู่สุขค่ะ ก็ถ้ารู้จักจังหวัดชัยนาทก็คือจะรู้ว่าหลวงปู่สุขเป็น พระที่โด่งดังของจังหวัดชัยนาททุกคนจะมากราบไหว้ค่ะ ก็จะมีวิหารอยู่ ค่ะ ประมาณนั้น นกอินทรีตัวนั้นเราเดินไปหาได้ด้วยหรอ แต่เราจะไม่ไปดีกว่า เราจะพยายาม เดินให้ครบ อิงคิดว่าเราเดินมาครึ่งทางของสวนนกแล้วค่ะ เหลือแต่ตรงที่เขาเรียกว่ากรงนกใหญ่อะที่เขาเข้าไปข้างในได้อะคือยังไม่เจอเลยอยู่ตรงไหนอะ กำลังไปค่ะ น้ำตกจำลองเพื่อป้องกันดินทลายที่ใหญ่ที่สุด น่าจะเป็นอันนี้นะคะ อิงกี้ผู้ความรู้น้อยเรื่องธรณีวิทยา <laughs> ก็ไม่ทราบว่าเขาต้องสร้างน้ำตกจำลองเพื่อ นั่นแหละป้องกันดินทลายไม่รู้ค่ะ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยค่ะ ตื่นเต้น <laughs> นี่ไงเจอแล้วกรงนกใหญ่ ทางเข้ากรงนกใหญ่ ไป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  กรงนกใหญ่ที่สุดในเอเชีย ไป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  สิ่งแรกที่เข้ามาเจอคืออีกัวน่ากับ เหม็นนิดนึงอะค่ะ นี่ แล้วดิฉันก็เจอ นกยูงแล้วหนึ่งตัว เฮ้ เอาจริงเลยนะคะ อิงว่าในเนี้ย ใหญ่ใหญ่จริงกว้างมาก แล้วเขาก็ทำแบบ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนผ้าตะข่ายอะไรเงี้ยค่ะ กั้นไว้ เพราะฉะนั้นนกก็จะออกไม่ได้แต่มันก็แบบมีรูอยู่อันนึงเมื่อกี้นะ แต่ก็เลยอ่ะ ถ้าคิดว่ากั้นพื้นที่นี้แล้วเอาผ้า ตะข่ายคลุมไว้ทั้งหมดอ่ะก็นับว่าเป็นกรงนกที่ใหญ่ที่สุดได้ค่ะ อลังการจริง เดินไปต้องเจอ ระวังเจอนกอยู่ตามทาง คือจากประสบการณ์ ที่อิงไปสวนนกยูงมาคือกรงนั้นน่ะมันเล็กเนาะเพราะฉะนั้นก็คือตอนเนี้ย ไม่ค่อยเจอนก เพราะว่าพื้นที่มันใหญ่มาก แต่กลัวว่าอยู่ดีจะโผล่มา <laughs> เพราะไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ ดูดีๆ ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเป็นตอนเที่ยง หรือว่ามีวี่แววว่าฝนจะตกหรือเปล่ามันก็เลยร้อนมาก แล้วอิงกี้ก็หาทำมาสวนสัตว์ตอนเที่ยงอีกแล้วนะคะ <laughs> ร้อน มีอีกไหมอ่ะ นู่นนู่นนู่นดูดีๆ นกกระยาง หรือนกกระสาเนี่ยแหละค่ะ นี่นกยูงอีก2ตัว แก๊งนกยูงเขาก็จะอยู่กันประมาณนี้ ตรงนี้เต็มเลย ใกล้ๆทางออกค่ะ ลุกหนีอีกเนาะ นกที่เห็น เยอะๆในเนี้ยค่ะ สักแบบ 7-8 ตัวก็คือนกยูงค่ะ นกอื่น กำลังหาอยู่ค่ะ ไม่ค่อยเห็นน่ะ บ๊ายบาย อิงคิดว่าอิงเดิน ในนี้รอบนึงแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่มี อะไรตื่นเต้น อิงว่าอิงจะออกแล้วดีกว่าค่ะ ออกมาแล้วนะคะ จากกรงนกใหญ่ มีอะไรอีกไหมนะที่นี่ อุ้ยดูแมปแป๊บหนึ่ง ดูจากรูทของรถไฟฟ้าแล้วนะคะ อิงคิดว่าอิงเดินเองนะ <laughs> ครบหมดแล้วนะคะ คุณรถราง คุณรถไฟฟ้า เพิ่งมาตอนนี้ฉันเดินครบแล้ว เชอ เอาล่ะค่ะทุกคน อิงคิดว่าอิงเดินเที่ยวรอบสวนนกชัยนาทครบแล้วในวันนี้นะคะ แล้วก็มาถึงช่วงรีวิวสถานที่ของเรากันนะคะ สำหรับรีวิวสถานที่นะคะ เต็ม 10 อิงจะให้ 8 นะคะ เพราะว่าค่าเข้าถูกมาก 30 บาทเองนะคะ แล้วก็พื้นที่เนี่ยใหญ่โตกว่าที่คาดไว้ <laughs> อิงคิดว่า 1 ก็คือการดูแลข้างในค่อนข้างจะแบบว่ามันอาจจะเป็นสถานที่ที่อยู่มานานแล้วนะคะ หลายๆอย่างมันก็อาจจะดูเก่าไปบ้างเนาะ แล้วก็ ความหลากหลายของสัตว์ของพวกนกอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก็เยอะค่ะ แต่อย่างแบบในกรงนกใหญ่เงี้ยเข้าไปก็มีแต่นกยูงอะไรเงี้ยค่ะที่ตื่นเต้น อื่นๆก็อยู่ในกรง แล้วก็ยังไม่ได้เจอนกอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์เท่าไหร่อะไรเงี้ย คือส่วนใหญ่ก็เคยเจอมาบ้างโดยส่วนใหญ่แล้วประมาณนั้นนะคะ จริงๆแล้วอะสำหรับอิงเองอะอิงรู้สึกว่าระยะทางเดินทางมาจากกรุงเทพอะไกลเพื่อมาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบการเดินทางมา 3 ชั่วโมงแล้วเดินได้ในนี้ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไกลนิดนึงเนาะ แต่ว่า facility อื่นๆจริงๆก็ดีนะคะ อย่างอควาเรียมเงี้ยก็มีปลาให้ดู มีแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ไข่นกนะคะ ก็มีแอร์เหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่อิงหาไม่เจอเลยก็คือ 1 ก๊อกน้ำ แต่ว่าสถานที่ใหญ่โตดีมากเลยอิงชอบ แล้วก็ผู้คนแบบ คือพอมันใหญ่อะผู้คนก็ไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวาย เราก็เดินเดินดูอะไรของเราได้ตามสไตล์นะคะ ก็ฝากไว้กับที่นี่นะคะสวนนกชัยนาทนะคะ ใครมาชัยนาทห้ามพลาดสวนนกนะคะ แล้วก็ไว้เจอกับอิงใหม่คลิปหน้าได้นะคะ เจอกันได้ที่ช่อง INKEY'S ROAMING ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ